เอาสบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อสิเอาสอดเหล็กเข้าหูตามหูเนาะ สอดตามหูแล้วก็สิมัดพี่น้องมัดแล้วก็ สิประกอบแบบเทแต่มันยังบ่ทันดอกต้องเฮ็ดไปขั้นเป็นตอนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้เหล็กเฮาก็วางไว้พี่น้อง แล้วก็แหย่เหล็กเฮาเหยียดแล้วซองเหยียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เฮาก็บรรยายายใส่แต่ละคานนะพี่น้อง เจาะนะพี่น้องต้นได้หุ้มด้วยกับเจาะ เอาเต้
บัดนี้เราก็มาลงมือพี่น้อง เจ็ดคานพี่น้องสีสานเหล็กครับบัดนี้ เราก็ได้เจาะหูพี่น้องเจาะหูแล้วก็สอดเหล็กเข้าไป ทางยาวเลย
ถือหูบ่ ถือเนาะ
เสานี่ก็บ่บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย หินอยากหลายสังเกตเบิ่งเวลาเจาะเวลาหยัง
บ่เอาตัวนั้นบ่เข้ากับตอก
มันหูพี่น้องหู หูเหล็กนี่พี่น้อง ตัวนี้ มันเบิกสื่อพี่น้องเอ้ย หูเหล็กเอา
ได้บ่แม่น
เอาเจาะเข้าไปมันเบิกสื่อบางหูก็ต่ำบางหูก็สูงเบี้ยวบางบ่อนก็ เขาได้ปรับเอาพี่น้อง เอาเจาะเจาะเจาะแล้วกัน หน้าก็เป็นคดเคาะพี่น้อง เคาะไปแล้วก็ ทางไปพี่น้อง ซอยๆกันพี่น้อง
ทำได้บ่
นี่สอด เหล็กโค้งก็สิสอดยาวเลยพี่น้องเลย แล้วก็สิมัดเหล็ก เหล็กปอกนะพี่น้อง มื้อนี้สิวาง โครงเหล็กพี่น้อง แล้วก็เท สอดพี่น้องสอดยาวมาเลย พอดีได้อัน สามพาพี่น้องเลย สามพาพานี่ หนึ่งสองสาม สามพาพี่น้อง
สบายดีจ้า เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้หันอากาศคือเตาอบนี่แหละพี่น้อง ร้อนแห้ง ขนาดพากันลงงานค่ำนะได้นี่ สี่โมงเลยแดดยังเปรี้ยงๆอยู่ คันคันใส่เล็กพี่น้อง ใส่เล็กคาน เท่าถ้ำถ้าตื่นเช้าก่อนหมู่กะ มามัดเล็กท้าเฮ้ย เจ้าเจ้าตื่นแต่ดึกเนาะ เจ้าก็มัดเล็กท้า อันนี้งานบ่นักปันไดมัดเล็ก คนละบัดเทคนละนี่นักละบัดผสมปูน
ตัวนี้ส่งเขามาหนึ่งตัว จับดึงดึงนิ้วนิ้ว ให้เล็กมันพอได้โผล่ได้จอดได้ รถรถ
เอ้าตกแล้วทางนั้น
เออเออได้ละ ตัวลุ่มเอ้ยตัว ตัวได้อีกบันนี่ ตัวนี้บัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออพอพอพอหยุดหยุด
ไปละไปละ
หยุดยังไงวะ
ไปด้านหนึ่งละ
หยุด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  ได้บ่ได้ป่ะตี ได้ลงแล้ว เดียวนะบ่ดึงหลายนะ จับเชิงหูมาเลยบ่
ถึงแล้ว
หยุดหยุดหยุดเออเออ ทุบเสาพี่น้อย ทุบเสาแล้วเอาเหล็กมาจอด เอาตรงบนตรงนี้
ถูกลายปานนั้นบ่เฮ้ย
ลาย เหล็ก
จอดที่เลย ไม่บอกจอดดูประมาณนี้
บ่
เสือเขาเลย
ลวดลวดมัดก่อน
เอากันบอก
เอาเอาวิทย์ไปก่อนวิทย์ไปก่อน เออ ตัวนี้คือกัน วิทย์ไปก่อน เออ โอเค ตัวนี้คือบทเสมอกันนะ
ก็ได้ เอาได้ก่อน เอาได้ก่อนเฮ้ยมัดตัวนี้เลยบ่เสือเขาตัวนี้เลย
เอาเออเอาลวดมามัด
เริ่มมัดแล้วเลยพี่น้อง งัว เพิ่นแตกหมู่เลยเนาะหมู่เพิ่นไปทางใดเนาะ
อ่าบัดนี้พี่น้องโอนก็มาเป็นมือกล้องให้อายกาหน้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเด้อจ้า
ควันนี่สำ
<laughs> มาคบไก่พี่ไก่ขวัญ <laughs>
สบายดีพี่น้องสบายดี สบายดีเถื่อ
เจ้าเห็ดหยังบ่าวเต้เต้
มัดเล็กมัดหลา
มัดเล็ก
มัดเล็กมัดหลาพี่น้อง
การหนึ่ง
ลาหนึ่ง
เต้มัดเล็กได้คานหนึ่งพี่น้อง
เบิดเล็กๆนะ
มือละคานมือละคานสองคาน
ยังยัง เนี่ย ได้ชื่อตื่นละหมื่นลวดนี่
ลวดแล้วมัน
ได้ชื่อตื่นมัดตัวมันกัน
อืม เดี๋ยวสิมัดซอยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิมัดซอยอากาหน้ากับ
เคยบ่
บัตเต้ ต้องซื้อสุบมือมาอีกอันหนึ่ง
เออการเห็ดโบเห็ดระมัดระวังมันเป็นแบบนี้แหละ เออ
เจ็บมันก็บ่เจ็บหลายเนาะไอ้ไอ้หน้าเนาะ
แมน เออแบบ safety save ตัวเองเล็กหมอ
คือเฮาเพจเวียงไปเตะเล็กยิบหาเข็มเอ้ย
ปาโต
เจ็บไปไป เที่ยเตะเล็ก มันคมมันแบบนี้
คมเนาะ
เออมันคม
คมผ้า
น้ำหนักเนาะโคตรเนาะอืมพอแจ้งแบบเปิด
เจ็บหมด
สุยปลายมันนะครับจะได้เข้าเลิกจะได้ มันลุ่มก็
ผ่านเฮ็ดเวียกก่อสร้างก็เจ็บมันปวดมากก็หลายเทื่อพี่น้อง
เจ็บมาเยอะบ่
เจ็บมาเยอะ
ผมเจ็บมาเยอะ
เจ็บจนสิ้นกับการ
เจ็บมาเยอะ
สำหรับพลาสติกบ่
เฮ็ดเวียกก่อสร้างเพิ่นว่าพี่น้อง
เจ็บมาเยอะ
มันก็ต้องมีผิดพลาดแน่เนาะจุ้ยบาทเดียวในบัดมันอยากเจ็บมันบ่ได้ยากแบบป๊าบบาทหนึ่งโลดเลือดออกแล้ว
ผิดพลาดนี่เจ็บแบบยังเพื่อน
คันเฮาลืมมัดนี่บ่ได้แล้วเนาะเฮาเฮาลืมเนาะ
ลืมอย่างมันเนี่ย
ลืมมัดเหล็กอันนี้ อันหนึ่งสองอันแบบนี้นะ
นึกไว้
สมมุติว่าลืมหั้นนะบ่เป็นหยังติเนาะ
เป็นหยังบ่ลืมนะ
<laughs>
ข้อสมมุติเพิ่นว่าข้อสมมุติเพิ่น
บ่ลืมนะพี่น้อง
อ้าว จวดจวดบ่าวตาทำ ศพมือก็ย่างมือเอาแหละในห้องซื้อมาให้แหละพี่น้องเอ้ย
เลิกแล้ว
อ่า
เล็ก
แล้ว
แล้วแล้วมาเห็นมามัดทางพี่น้ำเดียว
แล้วแล้วอัน ปาตะ
มื้อนี้สิได้จักคานเด้เนาะมื้อนี้เนาะ มันร้อนเนาะเฮ็ดหยังก็ยาก
มันฮ้อน หัวจนหัวสิแตกกลางเว้น
เออ
กินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs> แต่จะหัวพี่น้องเอ้ยหัวบ่เตะ ไอ้ก็น่าละเฮ็ดไวๆจุดหมดเดียว แล้วเพิ่นเฮ็ดแต่พี่เมื่อกี้นี่พี่น้องบัดนี้ไปฮอดพุ่นล่ะ
อ้ายเมื่อยเด้
ไวขนาด
กินบ่น้ำสิเย็นนะ
มาบล็อกมาห่อนี่มันก็มัดง่ายเนาะ
เอาให้มือกล้องหน่อยนะหน่อย
ป้าเย็นน้ำนาทีเมียเย็นให้
ให้มือกล้องให้มือกล้อง
<laughs> เว้าหลายว่ายัดคอแห้งว่า
สี่พันบ่วะ
ขอบใจหลายๆเด้อเย็นน้ำให้กินบ่เต้พี่น้อย
รวดเบิดบ่เออเบิดแล้วซื้อบ่รวด
ไปซื้อแล้วนะผม
เพราะมันบ่ฮอ
สี่ สี่นาที
สี่เป็นเก้า
ลาคลิป เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาหน้าตาอ้น
สบายดีพี่น้อง สบายดี
ดีบ๊ายบายเนาะ